สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GN Gamer Studio นะครับผม
แค่กี่ทีก็ฮาวอ่ะ
แล้ววันนี้ก็อยู่กับ EP อะไรวะ 32 นะครับผม
32 32พูดเมื่อกี้คุณ
เราใช่ครับผมพูดไปเมื่อกี้
เลยครับ
แล้วนี้เราก็อยู่กับ EP 32 นะครับผมก็มาอยู่กับคนเดิมๆนะครับผมโอเคครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา
หน้าเดิม
ทำไอ้
ทำไมหัวหน้าทีมงานเราแป้นแลนได้ขนาดนี้
เป็นแลน
ทำหวยหัวขาว
เก่าที่ผมว่าโคตรเก่าอ่ะ
เฮ้ยคุณต้นผมวานคุณไปเอาไอ้นี่หน่อยดิ ไปเอาเมล็ดอะไรวะเมล็ดข้าวที่บ้านเนี่ยมาวางข้างล่างเนี่ย
อะไร
เราจะมาทดสอบมันครับ
โอเคมายังไงผมมีอยู่สองอัน
โอ้มีทั้งสองอันเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยโอ้โหสองอันนี้ปลูกได้หมดฟาร์มเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอมันโตก่อนสิ
เอาบนบ้านผมในกล่องผมอ่ะ มีอยู่
เอาให้หมดเลยนะ
เอามาหมดเลย
เอาทั้งเบสทั้งไดมอนด์เลย
จะบ้าเลยครับ ถ้ามึงขนมาหมดได้มึงเอามาเถอะ
เออทีพีดิ เฮ้ยสลับสูงสุดสแต็กมันได้60อันเหรอ เอ้า
เอา
เชี่ยแม่งบั๊กนี่หว่า
เมล็ด เดี๋ยวเอา
กูกำลัง
มันต้อง
ฟักทองไหม
ทดสอบแม่งพังก่อนไอ้ต้นเลย
60
แม่งเหลือเดียว
ฟัง
โอเคครับ
ไปทำอะไรของผม
คอมเพล็กเลยครับโอ้โห
ของรักของหวงผมนะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเอาไงดีครับสมองกูตันนะครับคิดได้แค่นี้ผมคิดได้แค่ฟาร์มน้ำไหลเนี่ยฟาร์มไหลเนี่ยฟาร์มขี้ไหล
สมองตัน
กั้นน้ำหรือยังไซบล็อกอ่ะไม่ให้น้ำไหลไปข้างๆ
กั้นหมดแล้ว
เนี่ยมาดูงานไหม
กั้นหมดแล้ว
อยู่ในเหมืองไม่รู้ทางออก
อ้าววาง
<laughs> ปอนลากไปไหน
เฮ้ยทำไม spider มันไม่ตีวะ อยู่ใกล้ขนาดนี้
เพราะมันตอนเช้าไง
เอ้าเกี่ยวเหรอ
ตอนเช้ามันไม่กัด
เกี่ยวเหรอ
เออเกียว
มันมองไม่เห็น
มันแก้แล้วเหรอถามแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ยังไม่แก้
ตอนเช้าไม่กัดไงใช่
ได้ไงวะ
ก็มันมองตอนเช้าไม่เห็น
แปลก
ตอนเช้ามันตาบอด
1.7 พวกคุณเคยเล่น 1.7.3 กันปะ
เคยครับ
ไปแล้ว
ตอนนั้นแม่งกัดเฉยเลยคนตีนที่ไหน
โอ้มันอัปเดตเวอร์ชันนี้นี่หว่า
ก็ถึงถามไงมันแก้แล้วเหรอ
แก้แล้วไง
แล้วเมื่อกี้ใครแม่งบอกไม่แก้วะ
มึงลงไปมึงขึ้นหาทางขึ้นเองอะ
ที่งง
ข้อไอรอนแมน
งงแทน
หาทางขึ้น
ใครโดนตุ๋ย
อยู่ในเมือง
อ่ะ
ไร้วี่แววทางออก
เป็นไงจ๊ะ แป๊บหนึ่งวงจรขาด
จอห์นคาร์เตอร์
เอา ไอ้ต้นน้ำเสียเอ้ยสัตว์เอ้ย ทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เมื่อกี้ ไปกดผิด
โอ้ยเนมใจเย็นเนมใจเย็นเนมใจเย็นใจร่มๆใจร่ม
3 4
ๆช่วงนี้อากาศมันร้อนเนอะ
เออช่วงนี้อากาศมันร้อนกระลอกของกระลอก
เยี่ยแม่ง hardcore ด่าน
โอเคเสร็จละตรงนี้
1 2 3 4 1งาม
เริ่ม
ก็ไก่
นี่
ตายดิ
สกอตไบท์
ไอเรา
ฟังแกก่อนไปปะ สวัสดีสไปเดอร์ ไหนน่ารักนะ
ผมขอละอย่าแอบเสียง
น่ารักจังเลย
ไม่ไหวอะ
เออเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงมันพูดว่าไม่ไหวละ
ตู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 
เอา
ตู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 
อ๋อผมรู้แล้วเราไม่ต้องทำ3ฟาร์มหรอกทำ2ก็พอละ เราก็แค่เอาชั้นบนวางข้าวชั้นล่างวางแครอทก็แค่นั้นเอง
โอ้โหทำมันแมนชั่นเลยปะ
มี2ชั้นนะมันมี2ชั้น โอ้แต่ไม่เป็นไรครับคุณต้นแม่งวางล่อไปหมดแล้ว
ทุบออกก็ได้มันไม่ของผม
โอ้เสียดาย โอ้ไอ้พวกไม่เห็นคุณค่าโอ้
อ้าวโอ้โหโรงเรียนสอนมาไงเนี่ย
เดี๋ยวนะตรงนี้ <laughs> ไอสัตว์กูเมาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวกูตั้งสติหายใจล่มๆแล้วค่อยๆคิดก่อน
ฮะหายใจลุ่ม
เอา
ใครยิงธนู
ๆผมว่าเนมเมาจริงแล้วว่ะ
โอเคครับ 45โอเค EP นี้หยุด 45
เมื่อวานใครพาเนมไป ไหนมาเปล่าวะทำไมวันนี้แม่งมาแล้วเมาแหม
เชื่อ เชื่อเลย
เสียงเอนเดอร์แมน
เชื่อเลย
เอางี้เชื่อมกันแม่ง2ฟาร์มเลยดีกว่า
เอ้ยไอเส้นไหมสีม่วงมันได้มาไงวะ
เดี๋ยวผมฟาร์มนะ
เอาแล้วกูทุบไอ้เจ็ดยิงกันดูสิใครยิงวะ
อ๋อ
อ้าวสเกลตอนเช้าเนี่ยวะ
ใคร
เอ้ยเดี๋ยวผมมานะผมไปฟาร์มก่อน
ไปแฟต
ครับ
เดี๋ยวเล่นเกม
1 2 3 5 6 7 8
ผม carry นะเว้ยอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวฟาร์มก่อน
เปิดบล็อก อ๋ออะไรประมาณนั้น
อ๋อฮะ
อ๋อเยอะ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 แล้วไหนก็
โอเค แล้วตอนนี้กลับบ้าน
เยอะเยอะละเยอะละไหนก็ เยอะละละละไหนก็
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยหลุด
กูเกือบคิดเผื่อไปแล้ว ว่าแล้ว
คิดเผื่อด้วย
สัญญาณไม่ถึงแน่นอนอ่ะ
คิดเผื่อเยอะในกา
มันต้องเว้นไว้บล็อกหนึ่ง
อ๋อ
อย่าอย่า
ไม่งั้นสัญญวยหัวคานไม่ถึงครับ
อย่าละไนก็
ตึ๊ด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 
อย่าละไนก็ เย่
โอเคทำสองต่อเลยดีกว่า ตรงนี้ขุดเลย
โอเค
จึ๊บจึ๊บ หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคครับตรงนี้จะได้ไม่มึนนะครับแต่แม่งมึนกว่าเดิม <coughs>
แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยโอ้
จะได้ไม่มึนแต่แม่งมึนกว่าเดิม
เอา
โอ้ย
กูหิวข้าวนี่
หนักและอาการกู
เอาไอ้เหี้ยคลิกขวาพอดีเออเหี้ย
เอ่ม
เยี่ยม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 
แปะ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  เอาบล็อก บล็อกบล็อก
อ้าว
บล็อก
EP นี้ครับสัตว์ดุร้ายเขาได้เรียนรู้ว่าเขาไม่ควรทำร้ายคนในเซิร์ฟนะฮะ
เหรอ ถ้ามากวนตีนผมก็ไม่เว้นหน้าอะ
แต่ยังไงรอบนั้นที่แยกกลุ่ม
โดนทิ้งหมดอ่ะในโลกแม่งโดนทิ้งอยู่คนเดียวก็ตุ๊บ หลับ ยาว
หลับคนเดียวเลยครับ
วิ่ง วิ่งวิ่งไม่ทัน อาหารหมด
อ่า
บ้านหลังที่สองมันถูกถือกำเนิดขึ้น
อืมอ๋อกูว่าละกูลืมอะไร อ๋ออยู่นี่แล้วนี่หว่า
กูว่าแล้วทำไม
ทำไมมันง่ายได้
มันง่ายได้เกินไป
เกิน ไป
เธอถึงยอม
มึงอย่าเล่นมุกที่กูไม่รู้จักสิครับเอ้ยไอ้กูเอ้ยสวยแล้ว
สวยสวยมี
เอ้ยสวยแล้วเหี้ย เฮ้ยสัตว์เอ
สวย้
ยนั่นไงล้างหมดเลย
มี ตืด เหมือนกัน บอกตามตรงฉันรับไม่ไหว
โอ้ แม่งเจ๊งอะ
บอกตามตรงลุงเนมรับไม่ไหวนะปอน
กูรับมึงไม่ไหวเนี่ยครับ
เอ้ยมันไม่ตีจริงว่ะไอ้เหี้ยแม่งกูไปเหยียบหน้ามันยังไม่ตีกูเลย
โอ้ต่อให้คุณ
กลับ
<laughs> อะไรก็ตามมันยังไม่ติ
ไปตีเขา
ถ้ากูไปเด้าอ่ะนะมันจะตีกูอ่ะ
เอ้ย ไอสัตว์ เอาอีกแล
ใจเย็น
้ว
เป็นไร
เอ็มอย่าคำหยาบสิ
ล้างวงจรอีกแล้ว
ดูเยอะ
เรื่องกูเสือก
<laughs>
คือสมมุติถ้าเราอยู่กับมันจนทั้งวันทั้งคืนนี้แล้วถ้ามันอยู่ดีมาตอนกลางคืนปุ๊บมันตีเลยใช่ปะ
หา
อะไร ถ้าเกิดตอนเช้าปุ๊บมันหยุดตีเลยก็คือจะมองไม่เห็นเรา
เฮ
แต่พอเราตี
้ยไอสัตว์ทำไมกูควายอย่างนี้
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยคุณมันตีผมแล้วอะ
โอ้ย เฮียทำไมมันยากอย่างงี้วะ
เนมสแน็กกี้หน่อยไหม
สนิเกอร์ไม่ใช่เหรอวะ
เออสแน็คเกอร์
สนิเกอร์เอ้ยไม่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 เราต้องตาแอดเวอร์ไท
เปิดไทย
แอดเวอร์ไท
โอเคโอเคมึงหยดบนนี้ใช่ไหม ไอสัตว์เจอทางสว่างแล้ว <laughs> เมื่อกี้ขุดน้ำทะลักไอ้เหี้ย
ได้ครับ
โอ้
น้ำทะลักเลยเหรอโหแรงนะเนี่ย
อุ๊ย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 
ใช้ได้
ใครยิงใครยิง อย่าเพิ่งรบกวนกูสิสมองกูกำลังรวนเนี่ย
ใครรวย
กำ
Skeleton ทางขวา
ไหนวะ
รู้สึกจะเห็น skeleton อยู่ตรงนี้อะตรง minimap
เดียวเนอะ
เออใช่เห็นเหมือนกัน
โอ้พระอาทิตย์ตกสวยเลยอย่างนี้
อ้าวกูจะกูโอ้เมาใหญ่ละโอเคไปนี่โอเคครับ เรามาไอ้นี่กันดีกว่า ครับ
เรามาไอ้นี่กันดีกว่า
เรามาแฟบกันดีกว่า
เอ้ยใครยิงวะ
<laughs> เดี๋ยวอีกแล้วเนี่ย
เวละใครยิงวะ อ้าว เฮ้ย ผีหลอก
ทำไมครับลุงปอนไปร้อนอยู่นะ
ตรงนู้นไม่ใช่ลองขุดลงดินเลย
แล้วกูเกี่ยวเฮียอะไร
อ้าวเมื่อกี้อยู่ดีโดนยิง
ตรงนี้ไม่เห็นมีอยู่ใต้ดินมั้ง
เนมโดนยิง
กูละหนักใจกับทีมงานกู
ถึงเนมถึง การละประวัติศาสตร์
ถึงแก่กรรม
ถึงแก่กรรม
ก็ถึงแก่ไงเออ อะไรกันเนี่ย
แก่เลยกำเขาบอกเงี้ยเออ
เออ
เฮ้ยใครยิงใครยิงอย่ายิงอย่ายิงใครยิงวะ
ใครรวย
ไม่ยิง
เสียงสูง
เออแม่งซึนอีกโอ้กู
ตรงนู้นหรือเปล่า
เอาเวรละของเต็ม ฝากนะครับ
ใครรวย
มาฝากผมก็ได้
โคลันกล้วย
โคก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้เล่นเหี้ยอะไรคุณเนี่ย
โดนด่าไป
โอ้แม่งเอายาอะไรวะไอเนี่ยติดพิษมาปาโอ้โหกู
เยอะแล้วนะ
โอ้
เยอะเลย
ไอสัตว์ วิ่งไปเอายาแก้ที่บ้านก่อนครับขืนโดนตัวอะไรสะกิดทีหนึ่งนี่กูตายเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลุงเนมเขาลม
ไอ้วัวมันนี่เอาหัวนมมาเออ ได้แล้ว โอเครอดแล้วครับ
เนี่ยแม่งหึงครับ
นี่พวกคุณอย่าไปแกล้งลุงเนมเขาสิ ลุงเนมเขากำลังทำภารกิจกู้โลกอยู่นะ
เออกูกำลังมีความมุ่งมั่นสูงนะมึงรู้ไหม
เดี๋ยวความมุ่งมั่นจะหายไป
โอ้มี8 อันพอดีเลยครับโอ้โหสวรรค์ทรงโปรด
เย่ฟาร์มเสร็จแล้ว เย็ดเต้
กูไม่สนกูก็อย่าทำ skeleton ไม่เป็นไรกูเมิน
นะสเกลสั้น
เดี๋ยวฮะ
skeleton เอาแมงมุมก็ มึงใช้ตายี่ห้ออะไรเนี่ยกูจะไป ทำไมมึงเสือกมา มึงน่าจะตาบอดตอนกลางคืนเนาะ นั่น ต้อนรับกูแล้ว อย่านะ
ไม่หรอ
โอ๊ย โดนแล้ว เฮ้ย โอ๊ย สัตว์ละ ไหนวะ
อาจจะมีพลังงานบาง
ไม่เกี่ยว
โอ้โหนั่นไงนั่นไงกูเห็นละ อุ๊ อุ๊ อุ๊
อ๋อ
มึงนี่ก็สามัคคีกันเหลือเกิน ไอ้สัตว์นี่แหละ มันไส้มันนานกูหาตั้งนานว่าใครยิง
เนมใจเย็นใจเย็น
เจอละ อยู่ตรงนี้
เดี๋ยว เอา creeper อีกเอาตายบือต้ม
เออ
GNgamer was built
ฟาสโบรอัพไป
up
ไอ้เหี้ย
by Creeper
เอา
แจ็คกี้
กูป้าเดียวนะ
fuck you fuck you แจ็คกี้
โอ้เฮ้ยเอ้ยใครเข้าประตู
นี่แหละก็เสียของการทำฟาร์มกลางคืน
ไม่เป็นไรครับเราต้องรีบทำให้เสร็จเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเอ้ยแม่งไม่เสร็จสักทีนะ
กูไม่ได้ ทำตามตัวเฮียอะไรมันตีกูเลย
มันจะไม่เสร็จเพราะไอ้นี่แหละ <laughs> เถียงเงี้ย
อ้าว cobblestone ผมหมดเลยเนี่ยในกล่องมีป่าวะ
หลังจากที่ไร้สาระกันมาหลาย EP นะครับ
นี่กูสายมีสาระใน EP นี้นะครับเนี่ยมึงส่งเสริมความตั้งใจกูหน่อยครับ
เห็นนรก
จะบ้าเลยครับแหมกูจะชวนผมไปในทางโลก
ถ้าเกิดยอดวิวเกิน1 ล้านลุงเนมเขาจะกินน้ำปลาเชงโชว์
โอ้โหสุดยอดนะ
แดกไปก็ไม่ตายหรอกนะ
ไม่ตายหรอกมันรักษาผิวนั่นแหละ
ถ้าเนมตายนะเว้ยกูยอมจ่ายให้ล้านหนึ่งอะ
กับ ไม่รักกูเลย
สมมติไงก็ เออยังไงก็ไม่ตายหรอกเออ
โอ้ยังไงก็ไม่งั้นคุณกินไปครับ
เอามาดิ กูกล้าอะ
อ่ะงั้นก็เหมือนกันคุณก็เอามาดิ
และไอ้เหี้ยตัวไหนต้นคิดอะไอ้เหี้ยตัวไหนต้นคิด
เดี๋ยว ตัวไหนวะต้นคิดอ่ะโอ้โห
คิงอ่ะก่อนอ่ะ
มันน่ามัดห้อยเหลือเกิน
บอกให้
มัดจูแล้วก็ห้อยแขวนจูตาย <laughs> โหดร้าย
โอ้ยอันนั้นนี่ โหดร้ายนะเว้ย แต่ผู้หญิงก็
ภาพเลยอะ
แต่ผู้หญิงก็ถือว่านั่นนะผู้หญิงเขาไม่สนใจนะเว้ยไม่ใช่ไม่สนใจ ไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยทำไม่ได้
อ๋อ ใช่ก็มึงไม่ได้โดนนี่
ทำอะไรไม่
ผู้ชายแม่งจะร้องไห้เหี้ยเจออย่างเงี้ย
เจออะไรสาวรุ่น
เกี่ยว
แขวนเจียวเน่าอะ
แขวนเจียว
เออ
แขวนไข่ตาย
ฉันกำลังขอร้อง
หืม
ให้เธอทน
ผมเตือนแล้วนะอย่าร้อง
เอ้ยจะปึ๊บทำไมของมันไม่ดรอป
ดอกเอ้ย
อ้าวดรอปเอ้ย
อีดอกทองอีส้นตีน
รักโลกต้องปลูกต้นไม้
น้องดอก
6 7
กูมองมึงมึงไม่มองกูละ
ต้องค้าเผื่อมา
อีเฮ็ดต้มยำ
ต้องเนเป็นเกย์ถุย
กำ
แฟนคลับในคอมเมนต์มาเนมเกเนม
ไป part ไหนกูก็ไม่รอดเป็นเกย์ตลอดเลย กูเคยเป็นตัวอะไรที่ดีๆแต่บ้าน
ทำฟาร์มไก่มั่งดีกว่าไหม
ฮะ
อาเบะ <laughs> อาเบะดีสุด
ฟาร์มไก่อะ
ผมว่าฟาร์มสัตว์นี่ผมทำไม่เป็นเอ้ยแต่ผมไปดูไอ้นั่นเว้ยของฝรั่งมาอยู่
อีห้อยปากเป็น
น่าสนน่าสน
เฮ็ดต้ม
ของฝรั่ง
ฟาร์มหลุมฟาร์มหลุมอุ้ย
คือ
ใครยิง
จะมีใครอีก
กิน ทับพลังไหล
ไม่รู้กูไม่สนกูจะทำฟาร์มอีกเดียว
สเกลแม่งยิงผมรัวๆเลยอะ
เอาแม่งหมดเวลาแล้วครับทำไมคุณไม่ช่วยเตือนผมเลยเนี่ย
ผมไม่รู้ผมก็เพลินอยู่เนี่ย
ก็ไม่รู้ก็เล่นกันสนุกแล้วกัน
โอ้โหคุณก็เพลินอยู่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวกูขอทำไว้นี่ก่อนกูขอก่อน
2 EP ยังทำไม่เสร็จเลย
2 EP ครับยังไม่เสร็จเลย
ผ่าน ผ่านไป3 EP บ้านผมยังไม่สมบูรณ์เลย
<laughs>
โอ้โหธนูเฉียดตูด
คุณเออคุณซีรอนครับคุณยังดีกว่าผมครับผมผ่านไปกี่ EP บ้านยัง ไอ้รอบแรกๆที่มาเล่นอ่ะ
บ้านเป็นหลังยัง
ยังไม่เรียกว่าเป็นบ้านเลยครับ
ยังเป็นโจ๊ก เพราะอะไรโดนคิว
เอ้ยโอเค EP นี้ขอเลทหน่อยแล้วกันแม่งอะไรวะจะเสร็จอยู่แล้ว
ต่อเนื่องกัน ขอเล่นติดตามดู
เอ้ย
ทุย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยบั๊ก ถ่ายรูปไว้เอาไว้ดูตังห้น้า
โอ น้ำตาไหลเสร็จแล้วครับด้วยความทุรนทุรายยากลำบาก ยังไม่เสร็จครับ
ก่อนที่
โอ๊ย
เดี๋ยว
น้ำตาจะ
ใครยิง
พอโรงเรียนไปปุ๊บ
ไหล
วะกูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
แจ็คกี้ไงมีใครอีกนะแจ็คกี้ แจ็คกี้
แต่ว่าแจ็คกี้
แจ็ค
แฉะ
จะดึงกระดูกจูงมาออกมา
โอ้เออ วันนี้กูไม่ยุ่งกับมึงนะกู
ดูซีรอนเนี่ยเนี่ยดูซีรอน
ฮะอะไร
ใครก็ได้เอาแมวมาเลี้ยงดิ
โชว์
โอ้
หาเทมดิ
เนมเนมก็โดนยิงผมก็โดนยิง
ฮะ
ไปหาเทมหน่อย
เนมก็โดนยิงผมก็โดนยิงดู
ผมว่าคุณแม่งหนักกว่าผมอีกแล้ว เดี๋ยวครับผมขอวางเอ้า กูว่าแล้วต่อวงจรผิด <laughs> ไปโลน
ต้องทำใจ
คอยน้ำตามันไหล
ก่อนที่น้ำตาจะไหล
ก่อนหินแดง
ก่อนที่ฉันยืน
ไว้
แฟบ
ก่อนที่ไอ้เนมจะไล่
ไหลลงไปกับน้ำเลย
เออ ผมลืมไปมันต้อง
ก่อนที่เนมจะหมดลมหายใจ
เอานี่ครับ
พอเหอะ
มันน่าจะรู้ไหมนะ
กูว่าแม่งจะบ้าทั้งทีมงานนั้น
เอาคุณเอาคุณเอาออก ไม่วะ
อะไรวะ
เนมจะสื่ออะไรเนม
ลุงเนมจูนสมองใจเย็น
เอา
ค่อยๆพูดจา
ไม่เป็นไรรอบนี้กูได้สติครับรอบนี้กูได้สติกูยังไม่ลืม
หลังจากคืนนั้นที่ลุงพอดข่มขืนลุงเนม
ฮะ
กำ
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
ให้ขุดไหมเนี่ย
โอ้ย ไม่เป็นไรครับกูขี้เกียจคราฟนั่นเอง
เอา เอาเอา
ใช้เขาเรียกว่าใช้วิธีคลาสสิกโอ้นี่30แล้วเนี่ยโอ้30
เออ
นาทีผมต้องรีบแล้ว เดี๋ยวแม่ง render นานนานสัตว์นะครับผม
แล้วคอมก็ค้าง
ไม่ค้างครับ
แล้วก็ render ใหม่
<laughs> คุณพูดงั้นเดี๋ยวคุณก็ไม่ได้ดูครับ
เนมลืมไปอันหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ลืมวันนี้
เออ อาชิบหายเลย
<laughs> ฮอตแล้วจะโดนฮอตอ่ะ
เนมบอกว่าถ้าผมอัพคลิปต่อเนื่องคุณคงจะมีความสุขมากใช่ไหม
เป็นรูปหน้าลุงเนมอะ
โอ้ยโอ้ยเออบัก
โอ้โห
เออเดี๋ยวกูทำเดี๋ยวได้ดูในแฟนเพจแน่นอนเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวได้ดูในกลุ่มแน่นอน
ในกลุ่มเท่านั้นนะจ๊ะใครไม่อยู่ในกลุ่มก็กดไป
เดี๋ยวไปลื้อเดี๋ยวไปลื้อใน channel เนมกัน
โอเคครับ เอ้าเผื่อเหยียบฟาเวีย กูจะเฟลไปถึงไหนเนี่ย เอ้า
ถ้า
ยิงอีกแล้ว
อัพคลิปต่อเนื่องคุณคงมีความสุขมากใช่ไหม
หมั่นไส้เหลือเกินใครวะ ไหนมึงอยู่ตรงไหน อ้าวใน minimap มันบอกแจ็คกี้มันอยู่หน้ากูเนี่ยทำไมกูไม่เห็นวะ
ไม่อยู่ใต้ดินมั้ย
อยู่ใต้ดินนะ
เอออยู่ใต้ดินมั้ง
อ๋ออ้าวแล้วเมื่อกี้มันยิงได้ไงวะ
เก่งไง
มันโหดไง
โอ้
มันโหด
มันยิงทะลุดินน่ะ
โหแม่งทำไมมึงดุเลยดิโอ้ดูดิธนูแม่งติดปลายตีนผมเลยอะ
รู้จักปืน เฮ้ยเนม เนม
แล้ว นี่ติดปลายตีนเลย
เนมรู้จัก เนมรู้จักบาเลตป่ะ
ไม่รู้จักครับคือตัวเหี้ยอะไรครับ
เออ
อ๋อปืนบาเลตนั่นเลย
รู้ไหม เออมันอัปเกรดแล้วมันไม่ได้ใช้ธนู
อ๋อ แต่เสียงแม่งดัง
บาเลตบ้านไหนทะลุดิน
อ๋อคือปืนบาเลตนี่ยิงออกมาเป็นลูกธนูปักตีนกูนะ <laughs> โอเคครับ
เฮ้ยเจ๋ง
กูจบ EP ดีกว่าครับเดี๋ยวแม่ง render นานครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอ bye ไปนี้ผมสวัสดีครับไว้เจอกัน EP หน้าครับผม
จะรีบไปไหนเหรอ
จบ
โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอ bye ไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง